ขอต้อนรับเข้าสู่ YY Story ช่องนี้มีแต่หยางหยางค่ะ สวัสดีค่ะ หยางหยางอัปเดต content ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ถ่ายทำที่ชายหาด Tsingtao ในมณฑลซานตง ประเทศจีนค่ะ ถ่ายทำหลังจากเสร็จอีเวนต์ของเบียร์ขาว Tsingtao นะคะ แคปชั่นเขียนเอาไว้ว่า แค่พูดคำว่าทะเล ชีวิตก็จะมีความหมาย เปล่งประกายเหมือนดวงดาว ลมทะเลพัดเบาๆ สีแดงที่เคลื่อนไหวอย่างมีชีวิตชีวาในช่วงขณะนั้น ได้โผล่เข้ากอดกับฤดูร้อนอย่างเต็มหัวใจ สีแดงที่กำลังเคลื่อนไหว จุดประกายทะเลให้ลุกวาว เมื่อสายลมพัดผ่าน ก็แผ่กระจาย กลายเป็นความร้อนแรงอันเป็นนิรันดร์ค่ะ ถึงจะเป็น content ที่ต้อนรับฤดูร้อน แต่ก็เป็นฤดูร้อนที่แสนหวานค่ะ เพราะว่าหยางหยางของเรายิ้มหวานมาก รอยยิ้มที่ทำให้โลกสดใส ต่อให้ฤดูร้อนจะมีอุณหภูมิร้อนสักแค่ไหน แฟนๆ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้เห็นรอยยิ้มของเขาค่ะ เรื่องราวของ content วันที่ เก้า พฤษภาคม ก็จบลงตรงนี้ค่ะ แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
My YouTube channel is not monetized and I am disabled. You can support me by scanning the Q R code or transferring via the account number shown on the screen. Thank you very much.